สวัสดีครับวันนี้เราก็จะได้มาแปลง สวิงอาร์มนะครับหรืออาร์ม wave100นะครับ รถ ส่งแก๊สกันนะครับ ทีนี้มัน มาก็รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่มีหูโช้คนะครับตรงนี้ ไม่มีหูโช้ค เราจะทำไงกันล่ะทีนี้ ผมก็ได้เลื่อย หูโช้คตัวเก่าที่ติดกับสวิงอาร์มตัวเก่านะครับ ก็ได้เลื่อยออกมา อย่างเงี้ยครับ เอาเลื่อยออกมาอย่างเงี้ยเพื่ออะไรใช่ไหมครับ เราก็จะเอามาใส่อาร์ม ตัวนี้ อย่างเงี้ยครับ เราก็จะเชื่อมติดกันไปเลย ถ้าเรา ไม่ทำอย่างเงี้ย เราสร้างขึ้นมาใหม่มันไม่มีฐานนะครับ ก็ความแข็งแรงตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่า ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ รู้สึกเหมือนว่ามันงอแล้วนะครับเนี่ย มันงอหน้า ร้านเขา เชื่อมมาแล้วเนี่ยครับมันงอฝั่งหนึ่ง มันงอขึ้นมาขวามือครับ ดูผมว่าน่าจะมันงอมาขวามือจริงๆแหละครับเนี่ยมันกระดกขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ครับตัวที่นี่ครับ ตัวหน้าเนี่ย แล้วเราก็จะมาตัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เพราะมันใส่ตรงอาร์มนี่พอดีเลยไม่ต้องแปลงอะไรนะครับอาร์มตัวเก่ามันนะครับ ตัวนี้ครับน่าจะใส่ตรงนี้พอดีเลยครับ น่าจะได้เลย น่าจะไม่ต้องแปลงอะไรเยอะครับ ก็อาจจะทำหูยึดอะไรมันใหม่ครับเพื่อจะให้มัน เข้ากับพวกรูโช้คได้ สมบูรณ์แบบ ก็อาจจะลำบาก ว้าวุ่นหน่อยนะครับนิดนึง คอยดูตอนจบนะครับว่าจะเป็นยังไง เราก็ได้เตรียมตู้เชื่อมมาแล้ว วันนี้เราก็จะได้เล่นแสงกันอีกแล้ว ก็คันนี้นะครับ รถติดแก๊สอ่ะ ตัวนี้ครับน็อตมันขาด ที่สวิงอาร์มน็อตมันขาดด้วยเราก็ทำการ เจียไอ้นั่นออกแล้วก็สอดน็อตเข้าทะลุอย่างเงี้ยครับ เราอย่าเอามาเชื่อมฝั่งนี้นะครับ ถ้ามาเชื่อมฝั่งนี้เอาหัวมันมาฝั่งนี้เลยอ่ะ มันจะไม่ค่อยอยู่ครับมันรับน้ำหนักไม่ไหวเราก็ต้องเจาะให้มันทะลุครับถ้ามันไม่ทะลุเพื่อเราจะมาเชื่อมข้างหลังมัน เชื่อมข้างหลังแล้วเพื่อให้มันรับน้ำหนักตรงกลางได้ด้วยครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับแต่เป็นน็อตผมยังไม่ได้เชื่อมนะครับอันนี้แต่มันแน่นหน่อย แต่ก็ต้องเชื่อมนะครับ เพื่อความมั่นคง ทุกคนได้สังเกตอะไรบ้างไหมครับ นี่ครับ สวิงอาร์มเก่ามันนะครับ บูทสวิงอาร์มหายไปฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหมครับมันไม่มีบูทสวิงอาร์มเลย แต่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่เราจะมาใส่มาดูกันครับ บูทสวิงอาร์มไม่มีเลยครับ เนี่ยเป็นแกนเป็นรูมาเลย แต่ผมไม่ได้สั่งมาเองนะครับลูกค้าเขาสั่งมาเจ้าของร้านแก๊สเขาสั่งมาให้ครับ แต่กรณีอย่างนี้ครับ ผมว่าการแบบให้ตัวหรือน้ำหนักพวก มันจะเป็นหนักพวกเครื่องยนต์นะครับทีนี้เหมือนพวกคลัตช์พวก มันจะไม่มีแรงรับกระแทกครับอาจจะเสียพวกเครื่องมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรครับ เขาบอกไม่เป็นไรขอให้อาร์มแข็งแรงไว้ก่อน เราก็ตามใจลูกค้าครับ เราก็ไม่อยากจะขัดใจหรอกนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ทำการเปลี่ยน wave100อาร์มแต่งเราก็มาดูภาพกันนะครับ นี่ครับถ้าใส่มาแล้วจะเป็นยังไง ทีนี้ก็จะ รับชมรับติดตามช่างอาอยู่กับรถด้วยนะครับทางช่องเต็มกันนะครับช่างอาอยู่กับรถ ผมก็ไม่เคยทำ YouTube หรอกครับ แต่อยากลองดูครับติดตามเผื่อมีอะไรสาระดีๆครับ เผื่อมีอะไรสอบถามได้นะครับ โอเคครับช่องเต็มมันคือช่องอาอยู่กับรถนะครับเข้าไป หรือติดกดติดฝากติดตามกระดิ่งด้วยก็ได้ครับโอเคครับ